อยากจะบอกว่านอกจากเมืองเซี่ยงไฮ้เนี่ยยังมีอีกเมืองหนึ่งที่ทำให้พี่อี้หลงรักมากๆ นั่นก็คือเมือง Qingdao นะคะ เมือง Qingdao เนี่ยเป็นเมืองที่สวยมากๆ เป็นเมืองที่ไม่คิดว่าจะสวยได้ขนาดนี้ เพราะว่ามีทะเล มีภูเขา มีสวน มีสถาปัตยกรรมอันเก่านะคะ ที่เป็นการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมจีนและยุโรปนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเคยได้รับการปกครองโดยประเทศในโซนยุโรปมาก่อนนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นเมืองที่ค่าครองชีพไม่สูงนะคะ นักเรียนไทยหรือนักเรียนต่างชาติที่มาเรียนในมหาวิทยาลัยในเมืองนี้ค่ะ โดยเฉพาะมหาวิทยาลัย Ocean University of China เนี่ย ค่าเช่าบ้านที่อยู่นอกหอนะคะ อยู่ประมาณสักเดือนละ 1,000 หยวน หรือประมาณ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ค่าครองชีพไม่แพง เดินทางสะดวก มีทั้งรถไฟฟ้าความเร็วสูง แล้วก็มีสนามบินนานาชาติด้วยค่ะ ที่นี่นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ดังมากๆก็คือเบียร์ค่ะ Qingdao เบียร์เนี่ยดังมากๆไปทั่วโลกนะคะ แล้วก็เป็นโรงกลั่นที่มีอายุมากกว่า 100 ปีแล้วนะคะ เมือง Qingdao เป็นเมืองที่ถ้าสมมติว่าใครอยากจะมีความ slow life บ้าง อยากไปเมืองที่คุณภาพชีวิตสูงนะคะ แล้วก็สวยนะคะ ก็สามารถมาที่นี่ได้นะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย